สวัสดีครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวอุชิตับจะพามาอัปเดตนะครับ มาดูต้นกล้าข้าวนะครับ ที่อุชิตับเพาะในวงบ่อปูนซีเมนต์นะครับ อายุ สิบหก วัน นะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ดูครับ พอฝนตกก็มีความชื้นนะครับ โอ้โหเขากำลังเริ่ม ดีดตัวนะครับ เริ่มสร้างลำต้นนั่นเองนะครับ ผมนี่ครับสวยงามมากครับ วิธีนี้ก็คือเป็นการเพาะกล้านะครับ ผมเพื่อที่จะไปซ่อมแซมข้าวนะครับ ผม ถ้าใครจะ เอาไปปักดำนะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราต้องเพิ่มท่อนั่นเองนะครับ ผมนี่ครับหนึ่งบ่อนี่นะครับ ถ้าเราปักดำแบบ หนึ่งต้นต่อหนึ่งกอหนึ่งต้นต่อหนึ่งหลุมนี่ครับโอ้จำนวนมากมายนะครับ ผมแม่พี่น้องนะครับ แค่สามบ่อนี่นะครับ ก็สามารถทำได้ สองสามไร่สบายๆนะครับ ผมถ้าปักดำแบบประหยัด ต้นกล้านะครับผม นะครับ ใครก็ จะเอาวิธีการของผมไปใช้ก็ไม่หวงนะครับ ลองดูนะครับ ช่วยๆกันนะครับ ผมชาวนาจะได้ทำงานง่ายขึ้นนะครับผม